สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงคนสวนทุกท่านครับผม คลิปนี้นะครับมาเจอกันในช่วงบ่ายๆนะครับผมของวันจันทร์ ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม เริ่มจากมุมนี้คือทางด้านทิศเหนือของตัวบ้านซึ่งเป็นหลังบ้านของลุงคนสวนนะครับผม นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอมองผ่านมุมของหน้าต่างทางด้านทิศเหนือนะครับพี่น้องนะ มุมนี้ก็เป็นมุมหนึ่งนะฮะที่อยู่ในห้องพระนะครับผมเป็นห้องพระนะฮะแล้วก็เป็นห้อง เอ่อ เก็บของด้วยนะครับผมนะก็จะมีผ้าม่านมีตู้มาบังนะครับผม เนื่องจากห้องนี้นะครับผมก็เป็นห้องที่ ได้มีการ ปรับปรุงในตอน ท้ายๆนะครับผมปรับปรุงจากแบบนะฮะ หน่อยหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะให้ใช้เสา เสาเข็มนะครับ ครบทุกเสาเข็มนะทีแรกเสาเข็มตรงนี้จะไม่มีนะครับผมพี่น้อง แต่ว่าเนื่องจากว่าลุงก็คิดว่าเอ๊ะมัน เวลาทำห้องพระมาเนี่ยมันก็ ก็ก่อเท่ากันทำเท่ากันนะแต่ว่าเราก็ไปก่อนอกจาก เสาเข็มนะครับพี่น้องนะ นอกจากเสาเข็มมันก็จะมีปัญหาเรื่องความมั่นคงแข็งแรงซึ่ง สถาปนิกส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทำกันแบบนี้ครับผมนะ ลุงก็ค่อนข้างจะกลุ้มใจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะลงตัวยังไงนะฮะลุงก็เลยคิดว่าขอ ขอร้องนายช่างของเรานะครับผมให้ช่วยขยายห้องพระออกมานะครับผม เพื่อที่ว่านอกจากจะเป็นห้องพระแล้วก็จะเก็บของอย่างอื่นด้วยนะครับผมเนี่ยลักษณะก็เลยมีการเป็นเช่นนี้นะครับพี่น้องนะ นี่นะครับกำลังก่ออันนี้จะต่อก่อขึ้นไปสุดเลยนะครับพี่น้องนะแต่ว่าเพื่อให้ลมมันโฟลว์นะครับผมข้างบนเนี่ยลุงคนสวนก็จะขอให้มีการติดบานกระดก เช่นนี้นะครับผมอย่างเช่นห้องนอนห้องที่สองนี่ก็ติดบานกระดกไปอันหนึ่งนะครับผมแต่ห้องพระก็จะมี บานกระดกตรงข้างหน้าอีกอันหนึ่งนะครับก็จะทำให้ลมที่เข้ามาทางด้านทิศใต้นะออกจากทางประตูหน้าบ้านหน้าต่างหน้าบ้านเนี่ย ไหลโฟลว์เข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไหลเข้าห้องพระนะฮะโดยผ่านบานกระดกแล้วก็มีบานกระดกที่ปล่อยให้ลมออกไป นะครับอีกบานหนึ่งนะครับผมก็มีทางลมเข้าลมออกนะครับผมเพราะฉะนั้นคิดว่าห้องนี้ก็จะมีความเย็นนะครับพี่น้องนะไม่ไม่อับนะฮะหลังจากที่ว่าลุงคนสวนใช้ หลังคาปิงปองนะครับซึ่งเป็นหลังคาที่ <laughs> ทางโรงงานเนี่ยคุยไว้นะฮะว่าเป็นหลังคาที่ มีความหนานะครับผมเป็น เมทัลชีทสองชั้นนะครับชั้นบนชั้นล่างประกบกันแล้วตรงกลางเป็น โฟม อี พี เอส นะครับซึ่งเป็นโฟมที่มีความหนาแน่นแล้วก็ไม่ลามไฟนะครับแข็งแรงทนทานแล้วก็เย็นเหมือนกันนะครับตามที่โรงงานโฆษณามานะครับผมเท่าที่ทดสอบติดตั้งมาแล้วแล้วก็ลุงก็มาเดินเดินดูเนี่ยนะครับก็ยังยังถือว่าคำโฆษณานี้ยังไม่ผิดนะครับก็ยังถูกต้องอยู่นะครับผม ก็ยังมีความเย็นนะครับผมนะ เพียงแต่ว่าต้องลองดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นห้องเป็นหับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับลมจะผ่านได้หรือไม่นะครับผมตรงนั้นก็ต้องมาคอยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวลุงก็จะออกจากห้องพระนะครับผมแล้วก็ห้องเก็บของ อ่าตรงนี้นะครับผมนะนะนี่นี่นะครับผม อ่าเป็นห้องอ่าเขาเรียกว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับห้องพระและห้องอเนกประสงค์ก็แล้วกันนะครับตรงนี้ นะฮะก็มีความหวังว่าถ้าเกิดว่าทำห้องนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้าวของจะถูกเก็บเป็นสัดเป็นส่วนนะครับอยู่ในห้องนะครับผมนะ อ่าประตูด้านหน้าเนี่ยนะครับผมก็จะมีการ เอ่อ เอ่อติดนะฮะเป็นผนังเนี่ยนะครับผมนี่ก็จะมีการเว้าเข้าไปนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะให้เป็นช่องในการยกข้าวของออกนะครับผมแล้วก็เป็นทางเข้าประตูนะครับพี่น้องนะ อ่าส่วนด้านหน้านี่ก็จะเป็นแถบ ผนังนะครับผม ซึ่งยังต้องใช้อิฐมวลเบาหรือว่าซุปเปอร์บล็อกเป็นหลักนะครับพี่น้องเพราะว่าเราทั้งหลังนี่ก็ใช้อิฐมวลเบาเป็นหลักเพื่อเป็นฉนวนกันความร้อนทำให้บ้านเย็นนะครับพี่น้องนะ ตรงนี้ก็อาจจะติดรูปนะครับผมนะฮะติดรูปได้นะครับติดโปสเตอร์อะไรตรงนี้ได้ข้างหน้าห้องนะครับผมตรงนี้นะ ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นห้องโถงนะครับพี่น้องนะ ห้องโถงก็มีขนาดกว้างสามเมตรครับนะแล้วก็มีความลึกเข้าไปนี่ก็สี่เมตรนะครับผมนะ ตรงนี้ลุงคนสวนก็มีการขอปรับแบบกับนายช่างนะครับผมมาขอให้มีการ ใส่ชั้นลอยเข้าไปนะครับผมนะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ไปบังทิศทางลมเข้าหน้าต่างแล้วก็ ลมที่จะเข้าทางช่องประตู กระดกที่อยู่ข้างข้างบนนะครับผมซึ่งเป็นที่ลุงคนสวนเนี่ยตั้งใจจะให้ลมร้อนเนี่ยพัดผ่านออกไปจากตัวบ้านนะครับผมนะหลังจากที่เขามีลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าบ้านนะครับผมนะ ตามที่ครูบาอาจารย์ได้ให้คำแนะนำมานะครับก็บอกว่า หลังคาที่สูงเนี่ยนะครับจะมีส่วนทำให้บ้านเย็นนะครับเพราะว่าอากาศร้อนจะลอยขึ้นสู่ที่สูงเนาะตามที่เราเรียนมาตั้งแต่ ชั้นประถมมาเนาะครับนะ พอมันลอยขึ้นที่สูงนะครับลุงก็ปล่อยให้เขาออกไปไม่กักเขาไว้นะด้วยพัดโดยบานบาน บานหน้าต่างกระดกอันนี้นะครับผมก็จะทำให้ลมออกไปข้างนอกนะครับเมื่อลมข้างนอกออกไปมีทางลมออกนะก็จะทำให้ลมข้างหน้านะซึ่งเป็นลมเย็นที่พัดผ่าน พัดผ่าน สระน้ำน้อยนะครับพัดผ่านต้นไม้นะครับทิวไม้เนี่ยนะครับเข้าไปทางหน้าบ้านเนี่ยนะครับผมนี่ ก็จะนำความเย็นเข้ามาในบ้านนะครับพี่น้องนะคือมีมีทิศทางลมออก ลมก็จึงจะเข้าบ้านเรานะครับบางทีคนไม่เข้าใจว่าทำไมเปิด ทางเข้าให้ลมเข้าหน้าบ้านกว้างๆแล้วทำไมลมไม่เข้า <laughs> ก็ไม่มีทางลมออกลมมันก็ไม่เข้านะครับพี่น้องนะ อันนี้ครูบาอาจารย์เขาก็มาย้ำนักย้ำหนาว่าถ้าอยากจะให้ลมพัดเข้ามาในบ้านนะอย่างเย็นสบายดีเนี่ย ก็จะต้องมีทางลมเข้าลมออกนะไม่ใช่มีทางลมเข้าไม่มีทางลมออกลมมันก็ไม่ไม่เข้านะครับพี่น้อง <laughs> เป็นเช่นนั้น นะตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอยนะครับซึ่งลุงคนสวนก็ตั้งใจว่าจะทำเป็นห้องสมุดแล้วก็เป็นที่นั่งทำงาน นะครับผมแต่ว่าก็ต้องให้มี adventure นิดหน่อยนะมีการปีนขึ้นไปทำงานตรงนี้นะครับผมนะถ้าใครขยันอยากจะอ่านหนังสือหรือว่าอยากจะทำงานเนี่ยก็ขึ้นไปข้างบนนะเพราะฉะนั้นชั้นล่างก็ยังตั้งโซฟาหรือว่าตั้งทำที่นั่งไว้ได้อีกนะครับผมนี่ตรงนี้นะส่วนข้างบนก็จะได้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มนะครับผมนะ ถัดมาตรงช่อง สุดท้ายนะครับผมก็เป็นห้อง อ่า สี่คูณสี่นะครับผมสองห้องต่อกันตรงนี้นะครับผมสำหรับ ช่วงแรกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องครัวครับพี่น้องนะ อ่าเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีหน้าต่างทางด้านทิศใต้เพื่อที่จะรับลมใต้เข้ามาในห้องครัวนะครับผมนะ แต่ว่าตรงอ่าผนังตรงนี้ก็จะ ก่อด้วยอิฐมวลเบาครับพี่น้องนะ สาเหตุที่เลือกอิฐมวลเบาก็เพื่อต้องการที่จะกันร้อนนะครับแบบภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยโบราณที่เขาทำเป็นบ้านดิน คือดินเนี่ยมันจะไม่นำความร้อนจากข้างนอกเข้ามาในบ้านนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ดินเนี่ยมันก็ เรียกว่า primitive หรือว่าเป็นเป็นระบบภูมิปัญญาพื้นบ้านมากเกินไปครับพี่น้องก็เลยมาใช้อิฐซูเปอร์บล็อกนะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับผมนะแต่ว่าก็เลียนแบบธรรมชาติแล้วก็เลียนแบบ ภูมิปัญญาดั้งเดิมของของพื้นบ้านนะครับผมที่ใช้บ้านดิน ในการทำผนังบ้านซึ่งจะเย็นนะครับพี่น้องนะแต่ตอนนี้เนี่ยกว่าจะทำบ้านดินแบบนั้นนะต้องไปเรียน <laughs> ต้องมาทำก้อนก้อนดินนะเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นเราสมัยใหม่เราก็ สั่งซื้อซูเปอร์บล็อกมาเลยทีเดียวนะครับผมนะเนี่ยทั้งทั้งบ้านก็จะเลยเป็นเป็นซูเปอร์บล็อกนะเพื่อความเย็นของบ้านนะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าสร้างบ้าน หลักเกือบล้านนะครับผม <laughs> แต่ว่าร้อนทุกวันนี้นะครับผมร้อนทั้งเงินร้อนทั้งบ้านนี้ก็ไม่ได้นะครับจ่ายเงินไปจนตัวเบาแล้วเนี่ยมันก็ควรจะเย็นบ้านเนาะนะครับผมตามที่ เฒ่าแก่โรงงานปิงปองบอกทำบ้านเป็นหมดเป็นล้านล้านแต่ว่ายังร้อนอยู่ไปอยู่ใต้ต้นไม้อันนี้มันก็เสียของ <laughs> ท่านว่าอย่างนี้นะ ก็เลยเราลุงคนสวนก็ตาเหลือกนะฮะกลัว กลัวนะฮะกลัวตาขาวนะฮะกลัวว่าจะ มันจะร้อนนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยป้องกันทุกทุกทุกอย่างไว้เลยนะครับตั้งแต่ อ่า อ่าตั้งแต่อะไรล่ะตั้งแต่หลังคาก็ใช้แบบอย่างดีเหมือนไผ่หญ้าสมัยโบราณแต่ว่า ไผ่หญ้าเนี่ยปีนึงมันก็ต้องรื้อแล้วใช่ไหมก็ต้องใช้สมัยใหม่ก็เป็นหลังคาปิงปองแบบนี้ครับผมนะ ตรงที่นายช่างทำตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำคู่นะเป็นห้องเล็กๆนะครับผมเพื่อที่จะได้มีห้อง พื้นที่อเนกประสงค์ตรงข้างหน้านิดนึงนะฮะเอาไว้ล้างหน้าล้างตานะครับผมนะก็ทำแบบ ธรรมดาธรรมดาไม่ได้หรูหราอะไรนะครับผมเพียงแต่ว่าก็เลือกใช้วัสดุที่มาตรฐานนิดนึงนะครับผมนะ นี่ก็เป็น ไอเดียนะครับที่ได้จากครูบาอาจารย์แนะนำมาได้จากสถาปนิกที่ออกแบบ <coughs> บ้านหลังนี้ให้นะครับผมนะ ซึ่งก็คนหลายคนก็บอกว่าโอ้ยทำไมดูสูงจังนะครับผมนะ เนี่ยครับผมก็ครูบาอาจารย์ท่านว่าอย่างนี้นะฮะนะ <laughs> เราพอทำได้นะครับผมอยากจะให้บ้านเย็นแล้วก็ต้องลงทุนนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไปแล้วอยู่ไปร้อนไปแล้วก็บ่นไปเงี้ยไม่ได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายอมจ่ายนะฮะแล้วก็ยอมทำในที่ โล่งๆสูงๆเนี่ยนะครับก็เพื่อว่า เราอยากจะได้บ้านเย็นนะฮะแล้วคนที่อยู่ก็ได้ลูกหลานก็จะได้สบายสบายนะครับผมบางทีอาจจะมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยือนอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะได้สัมผัสความเย็นนะครับผม สำหรับตรงนอกอาคารตรงนี้ก็ก็ มีความกว้างสองเมตรนะครับลุงก็จะทำแค่ ลูกกรงกันตกนะครับพี่น้องเนี่ยนะอาจจะทำเป็นที่นั่งเล่นตรงนี้หน่อยนะครับเพราะตอนเย็นๆตรงนี้เย็นมากครับพี่น้องนะ อ่าอาจจะเย็นด้วยเพราะว่ามันมันเป็นหน้าฝนด้วยส่วนหนึ่งนะครับผม แล้วก็เย็นด้วยทิศทางลมที่ลุงคนสวนก็ได้รับความเมตตาจาก ครูบาอาจารย์ที่แนะนำมาก่อนที่จะมีการออกแบบสร้างบ้านอันนี้นะครับผมเนี่ยลุงก็วาดแผนผังไว้ตั้งแต่ปีหกสิบนะครับผม <laughs> วาดใส่กระดาษปีหกสิบ หกสิบเอ็ดวาดใส่กระดาษไว้นะครับแล้วก็รีบถมตรงนี้ฮะเป็นที่สูงนะครับผม แล้วก็อ่าแล้วก็ขุดสระที่อยู่ทางด้านทิศใต้ตรงนี้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นที่ทำตรงนี้ไม่ใช่เพิ่งมาคิดทำเมื่อวานนี้นะครับพี่น้อง <laughs> ต้องวาดใส่แผ่นกระดาษแล้วก็ล่วงหน้าเป็น ห้าหก ปีนะครับผมแล้วก็ค่อยถมมาค่อยๆขุดสระน้ำค่อยๆปลูกต้นไม้นะครับผมเราถึงจะได้บ้านตรงนี้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เอามาบอกกล่าวเล่าสิบกันนะครับว่าการที่จะทำบ้านเล็กในสวนน้อยตามหลักศาสตร์พระราชานะครับผมนี่จะมีการทำตามทฤษฎีบันไดเก้าขั้นนะครับผมซึ่งจะแบ่งออกเป็นขั้นพื้นฐานและขั้นก้าวหน้านะครับผม <laughs> ขั้นพื้นฐานนะครับก็จะมีอยู่สี่ขั้นนะครับก็คือการปลูกป่าเนี่ยก็จะมีปลูกป่าเพื่ออะไรนะครับเพื่ออาหารเพื่อเพื่อเป็นแหล่งอาหารนะครับเพื่อเป็นแหล่ง ไม้ใช้สอยเพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วก็ เพื่อความร่มเย็นนะครับผมเนี่ยก็เป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานนะครับผมก็คือสี่ขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งลุงก็ไม่สามารถที่จะรอให้ไม้โตแล้วเอาไม้มาทำบ้านได้นะครับพี่น้อง <laughs> ก็ต้องปรับตามสภาพนะครับผมเพราะว่าเราต้องรีบอยู่รีบใช้ประโยชน์แล้วนะครับก็จึงมีการสั่งวัสดุสมัยใหม่ขึ้นมาแล้วก็มาทำเป็น เพิงหมาแงนหลังนี้ครับพี่น้องนะนี่นี่ ท่านก็จึงได้เห็นเพิงหมาแงนตอนนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการก่อสร้างในวันที่ เจ็ดสิบแปดครับพี่น้องวันนี้คือวันที่เจ็ดสิบแปดของการก่อสร้างเพิงหมาแงนหลังนี้นะครับตั้งแต่วันตีผัง วันตั้งแต่วันตีผังวันแรกนะครับผมนะจนถึงวันนี้เนี่ยนับเป็นวันที่เจ็ดสิบแปดนะครับพี่น้องนะ ก็เรียกว่าถ้าถ้าถามว่าเร็วไหมก็ถือว่าเป็นการสร้างที่เร็วนะครับก็เนื่องจากว่า ลุงเนี่ยได้ใช้แบบเพิงหมาแหงนแบบนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นแบบที่ง่ายนะฮะง่ายนะครับแต่เราก็เลือกใช้วัสดุที่ดีนะครับผมแล้วก็ เลือกช่างพื้นบ้านที่รู้ใจกันมาแล้วก็ทำ สิ่งปลูกสร้างให้ลุงหลายหลังแล้วนะครับผมตั้งแต่ ทำ กระต๊อบน้อยคนจนนะครับผมทำเทิบฮับต้อนตีมะโดง ทำอ่างน้ำลอยทางด้านโน้นนะครับผม ทำโรงรถนะครับผมทำโรงรถแล้วจนกระทั่งมาทำบ้านหลังใหญ่นี่ก็เรียกว่ารู้มือรู้ใจกันนะครับผม ทำไปบ้างทะเลาะกันบ้างกับช่างนะครับแต่ว่าเราก็ได้งานที่ดีแล้วก็มีความภูมิใจร่วมกันนะครับผมนะ รับรองนะครับหลังนี้นี่ลุงได้มีการ ก็เรียกว่า ควบคุมดูแลประสานงานใกล้ชิดนะครับกับนายช่างนะครับผมก็คิดว่าจะได้บ้านที่ อยู่ดีมีสุขนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับชั่วลูกชั่วหลานไปเลยนะครับหลังนี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็มาบอกกล่าวเล่าสิบกันนะครับผมว่าเหตุใดที่ลุงคนสวนจึงมาทำบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็มีแนวคิด ในการทำบ้าน เล็กในสวนน้อยนะครับหรือว่าบ้านเพิงหมาแหงนเนี่ยยังไงบ้างนะครับผมนะ สำหรับ เอฟ ซี ของลุงคนสวนทุกท่านนะครับถ้าคิดว่าชอบคิดว่าใช่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง Organic Garden by UncleNa ทางช่อง YouTube นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Facebook นะครับผม ก็จะเป็น UncleNa นะนะครับหรือว่าเป็น ไอ จี Instagram เนี่ยก็จะเป็น UncleNa ครับพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ นะครับแผนไปแผนมาให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับเอาแค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องบ๊ายบาย happy ทุกท่านสวัสดีครับ